สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอ Inverter On Off Grid หก กิโลวัตต์ MaxSky เนาะ แต่เดี๋ยวสิ้นเดือนนะเราจะมีตัวเนี้ยเป็นตัว สิบสอง กิโลวัตต์ หนึ่งเฟสกับ สิบสอง กิโลวัตต์ สามเฟสมาด้วย กำลังมาครับ นี่ ให้ดูเนี่ยครับ โมเดลนี้นะ แต่ที่สำคัญนี่ครับ เขาขนานกันอยู่นะครับ deye ห้า กิโลวัตต์เนาะ ขนานกับ หก กิโลวัตต์ ไม่รู้ทำได้แต่ทำไปแล้วครับ ตอนนี้โหลดมันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ผมเอาตัวนี้เป็น master deye เนาะ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เนี่ยครับ มิเตอร์จะหมุนประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะ อันนี้เราจะปิดโหลดของ on grid แต่ตอนนี้ผมขนานอยู่ ผมใช้ทั้งสอง สองฟังก์ชันเขาก็คือ on grid on grid คือชุดนี้ off grid ชุดนี้ off grid ชุดนี้โดยออกต่อออกมาจากช่องโหลดนะครับ ช่องโหลด อืม ช่องโหลด เนี่ยครับ โหลดแล้วต่อมาปุ๊บเรามาเนี่ยครับ มาขนานกันเลย มาเข้ามาขนานกัน ไปเข้าโหลดใช้งาน test ฟังก์ชันเนาะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะปิด on grid ให้ดูก่อน ปิดนะครับ on grid เนี่ย ถ้า on grid เขาเมื่อกี้มันขึ้นพันห้าสองเครื่องก็เป็นสามพันแต่ตอนนี้มันลดแล้วเหลือแปดร้อยวัตต์แปดร้อยวัตต์ก็พันพันหกพันห้าครับ คือชุด off grid ชุดนี้ อ่า แต่เดี๋ยวเราจะเปิดโหลด โหลดเปิดปุ๊บ เขาก็จะขึ้นมาเนี่ยครับพันห้าเดี๋ยวผมจะปิดโหลด off grid ให้ดูนี่โหลด off grid จากพันห้าเดี๋ยวเขาก็จะลด ลดลงมาเนี่ยครับลด เห็นไหมเครื่องนึงก็นี่ประมาณนี้เจ็ดร้อยกว่าวัตต์เท่ากันขนานกันอย่างลงตัวโดยเนี่ยครับ มันจะขึ้น เอ็ม โอ ศูนย์ หนึ่ง แต่ตัวนี้เนี่ยครับขึ้น เอส สอง slave สอง อันนี้ master หนึ่งอ่าขนานกันอย่างลงตัวครับ รุ่นนี้มันเป็น หก เค เนาะมันก็รับแผ่นเจ็ดแผ่นนะครับ
ใครสนใจก็เครื่องละหมื่นแปด
เนี่ย ถูกไป แล้วจะกินอะไรกัน
เออ
เออ อ่ะ แล้วฟังก์ชันต่างๆ แต่มันไม่เหมือนอย่างเดียวคือ Wi-Fi ครับ Wi-Fi เขารุ่นนี้มันใช้
คนคนละรุ่นกัน
คนละรุ่นเนาะ มันไม่สามารถเอามาคุยกันได้ ก็ขายแค่ Wi-Fi แต่ถ้าแบบใครมีตัวนี้อยู่แล้ว
ถ้า ถ้าใครอยากได้คุยได้ก็เดี๋ยวเพิ่มตังค์นะ
เดี๋ยว
ทำได้
เดี๋ยวกำลังทำอยู่ ให้มันคุยได้ แต่ตอนนี้รุ่นแรกนะก็ยังคุยไม่ได้อยู่ ก็ไม่เป็นไร ขายเป็นตัวตัวเองไปก่อนแล้วกัน ครับ ประมาณนี้แต่มันถูกครับ บอกเลยรุ่นนี้ถูก อ่า ให้ดูประมาณนี้โดยคร่าวๆนะ
อ่า
เออ ฟังก์ชันการขนานเนี่ยมันก็ขนานได้กี่เครื่องดี
อ่า
เป็นสิบอ่ะ
อ่าใช่
มันขนานได้เลยครับ เป็น single phase เนาะ มันเป็น ไอ พี หกห้า นะครับ รุ่นเนี้ย ไอ พี หกห้า เห็นไหม ไอ พี หกห้า ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้ว
ว่าเหมือนกันแต่
พวกเบรกเกอร์อะไรต่างๆ เหมือนกับหมดบอร์ดมีหนาขึ้นมาหน่อย คือพวกแต่งพวก busbar ให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึง
อ่า ใช่
อ่า เพื่อ
อาจจะจุดเปลี่ยนก็อาจจะเปลี่ยนกันนิดนึงนะครับด้านในบอก
อ่า ด้านในจะเสริมเติมแต่งพวกบอร์ดพวก พวก busbar อะไรต่างๆเนี่ยครับให้มันไม่ต่างต่างกันนิดนึง
อันนี้ อ่าอันนี้ก็จะเป็นของ
อ่า ให้มันทนขึ้นหน่อย
แล้วมันทนอยู่แล้ว
อืม พัฒนากันไป
ทน
โอเคครับ ประมาณนี้ นี่เห็นไหมครับ เอส สอง ให้ดูอีกที master master หนึ่ง slave สอง โอเคครับ